สวัสดีครับ ผมธาดา TDD AUTO ครับ วันนี้กับ TRITON สองพันสิบเก้า รุ่นท็อปเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เข้ามาอัปเกรดเรือนไมล์ PAJERO สองพันยี่สิบ เดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าสวยงามและมีสไตล์แบบไหนครับ TRITON สองพันสิบเก้า รุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์อัตโนมัติครับ วันนี้เปลี่ยนเรือนไมล์เป็นของ PAJERO สองพันยี่สิบ ครับ เดี๋ยวมารับชมครับว่าเรือนไมล์ตัวนี้เมื่อใส่ใน TRITON ตัวท็อป การแสดงผลและการใช้งานเป็นแบบไหนครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมตั้งค่าการแสดงวัดรอบนะครับ ให้ตรงกับค่าของเครื่องดีเซลครับ ก็คือ หกพัน รอบเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานคุมได้จากสวิตช์พวงมาลัยตามระบบโรงงานนะครับ เปลี่ยนหน้าจอแสดงผลหน้าหนึ่งหน้าสองได้จากสวิตช์ตัวนี้ ถ้าต้องการเปลี่ยนไปที่หน้าสามครับ ก็เข้าไปที่เมนูครับ เลือกรูปแบบหน้าจอ เปลี่ยนเป็นรูปแบบที่สามครับ แบบนี้ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูการแสดงผลมุมล้อนะครับ กลับไปก่อน แล้วก็เข้าเมนูครับ เลื่อนซ้ายไปที่รูปรถครับ ข้อมูลของรถ สำหรับ TRITON รุ่นท๊อปปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับ สามารถดูมุมล้อจากเรือนไมล์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันล้ำๆนะครับ ของ TRITON เมื่อใส่เรือนไมล์ PAJERO มาดูในสเต็ปของการใช้งานเกียร์ขับเคลื่อนสี่ล้อครับนี่นะครับ เดี๋ยวต้องขยับรถนิดนึงสักครู่นะครับ ตอนนี้อยู่ โฟร์ เอช แอล ซี ครับ อ่า โฟร์ Low ครับ ล็อกเพลากลาง ใส่ diff lock ครับ กราฟิกในระบบขับสี่ผมว่ามันสวยมากครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ diff lock ล็อกแล้วนะครับ เรื่องมุมล้อนี่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากครับสำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ ต้องการเอาไปใช้งานในทางออฟโรด นี่นะครับ ดูการปลดออกนะครับ off diff lock ครับ สเต็ปการปลดก็ นี่นะครับ ปลดไล่กลับไปครับตอนนี้อยู่ สอง H แล้วครับ เดี๋ยวมาชม การคุมเครื่องเสียงนะครับ อันนี้ การคุมเครื่องเสียงเมื่อเปลี่ยนชุดสวิตช์พวงมาลัย และเรือนไมล์ของ PAJERO สองพันยี่สิบ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดู สวิตช์พวงมาลัย นี่นะครับ คุมเครื่องเสียงมันจะอยู่ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่การเปลี่ยนซอสครับ เพิ่มเสียงครับ ลดเสียงครับ เปลี่ยนแท็กครับ แล้วก็กล้องรอบคันครับ นี่นะครับ การสั่งงานด้วยเสียงพอดีเครื่องเล่น ที สิบสาม จะไม่รองรับนะครับ ก็ ใช้งานไม่ได้ ปุ่มรับสายวางสายใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับจอ ที สิบสาม การคุมเครื่องเล่นก็ทำงานได้เหมือนเดิมครับ ตามระบบ ที่เป็นระบบเดิมของ Triton เลยครับ เพียงแต่ปุ่มจะย้ายที่นะครับ แล้วก็ Cruise Control นี่นะครับ ใช้งานได้ปกติ สนใจอัปเกรดรถยนต์ Mitsubishi Triton ตั้งแต่รุ่นปี สองพันสิบห้า ถึงปัจจุบันนะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับ ธาดา TDD AUTO ครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ